สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Still Listen นะคะ ดำเนินรายการโดยฝนกมลชนกลาภจินดาค่ะ สำหรับช่องนี้นะคะ ฝนจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ จากหนังสือที่ฝนได้อ่านมาค่ะ ปกติเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะคะ ชอบอ่านหลายๆแนวเลยค่ะ แล้วก็จะมาเล่าสรุปข้อคิดดีๆที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนั้นๆเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนว how to จิตวิทยา หมวดพัฒนาตนเอง แนวธุรกิจ หรือว่าจะเป็นวรรณกรรมนวนิยายต่างๆนะคะ หนังสือในแต่ละเล่มของเขาเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อคิดต่างๆอยู่มากมายเลยค่ะ ฝนอ่านแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาบอกเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามกด subscribe channel ใน podcast และใน YouTube ชื่อช่องว่า Still Listen กันด้วยนะคะ แล้วหนังสือเล่มแรกที่ฝนจะมาเล่าให้ฟังจะเป็นหนังสือเล่มไหน รอติดตามกันได้เร็วๆนี้นะคะ